สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง JayCop Channel ก็สำหรับวันนี้นะครับผมผม ก็ได้ติดค้างคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งไว้นะครับ ว่าจะทำคลิปสอนให้เขาก็นี่เลยมาหลายวันแล้วผมก็ยังไม่ได้สอนให้เขาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการอัพค่า status พรสวรรค์ยังไง ให้มัน พอดีหรือ balance กับตัวละครที่เราใช้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
是我自己亲手杀了我。
โอเคนะครับผมเราก็มาตัวแรกกันเลยนะครับ วิญญาจารย์สายโจมตีหมู่นะครับ กุยเมยนั่นเอง ซึ่ง เวลาเราแบ่งค่า status เนี่ย อันนี้คือเป็นค่า status แนะนำนะครับผม ถามว่า ค่า status แนะนำเนี่ยดีไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ค่า status พลัง ร่างกาย ว่องไว ชำนาญ มีอะไรกันบ้างนะครับ ให้ผลด้านใดกันบ้าง พลังนะครับ มีผลให้กับคุณสมบัติพื้นฐาน โจมตี ต้านทาน ร่างกายมีผลคุณสมบัติเลือด ป้องกัน อ่า อันนี้ถ้าเราอัพร่างกายเยอะนะครับ ก็จะได้เลือดและป้องกัน อ่า ว่องไวมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมี critical หลบหลีก ต้านทาน ชำนาญ มีอะไรบ้าง ทะลวง ตรงเป้า ต้านคลินะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ หลายๆคนชอบอัพแบบว่า แบบเนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตดู บางคนแบบว่าชอบแบบเนี้ย ตึ๊ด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 กูเน้นพลัง พลังต้องเยอะ อะไรแบบเนี้ย จนกลายเป็นว่า ตัวละครคุณอะ พลังเยอะจริง แต่ตัวละครคุณตีไม่โดน เพราะว่าอะไร คุณไม่ได้อัพค่าชำนาญเลย เนี่ย สังเกตไหมครับว่าทำไมเขาถึงให้ค่าชำนาญกับพลังมาอย่างละสี่ เวลาในกดแนะนำไปนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวละครเรา balance นะครับ ก็คือถ้าอยาก balance กดแนะนำเลย ไม่ต้องใช้สมองเลย ง่ายมาก ไม่ต้องแทบ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย กด balance กดแนะนำเลยนะครับ พรสวรรค์แนะนำก็คือมันจะแบ่งมาให้ balance อย่างน้อย ค่าชำนาญเราก็จะได้ตรงเป้าต้านคลิอ่า ต้านคลินี่ทำไมถึงต้องต้านคลิ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเสี่ยงที่จะอาจจะโดนล้วง ด้านหลัง หลังเราอาจจะแหกไม่รู้ตัว อะไรประมาณนี้ ก็ต้องลองกันดูนะครับ ส่วนเรื่องพลังโจมตีสุดโต่งนะครับ ใครที่ชอบอัพพลังโจมตีเยอะๆ หรืออัพค่าพลังตรงนี้เยอะๆนะครับ พวกสุดโต่งเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่า มันไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ คือมันจะมันพลัง damage เยอะก็จริง แต่ถ้าตัวละครคุณโดน skill หมู่แป๊บเดียวตาย อันนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมเก่งขึ้นนะครับ โอเค ก็สำหรับสายโจมตีหมู่ควรอัพอะไรบ้าง ก็ นี่เลยครับ ก็ต้องมีโจมตีแน่นอนครับ ต้องอัพพลัง อ่า อันที่สองที่สำคัญสำคัญรองมาจากโจมตีก็คือความชำนาญนะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เราเลยจะอัพอะไรนะครับผม ผมเอาว่องไวออก ผมต้องการที่จะให้ตีโดนนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ย พวกบอสเอ่ย พวกเอ่อบอทเอ่ยที่เราไปลงด่านอ่ะ มันมีหลบหลีกเยอะขึ้น จะทำให้เราตีตัวแทงเขาไม่ค่อยโดนนะครับ ก็เลยต้องใช้ตรงเป้าเยอะขึ้น โอเค ผมจะอัพแบบนี้ มาดูตัวถัดไปกันเลย support นะครับ
瞧一瞧，看一看，走过路过不要错过。
ซึ่ง ตัวนี้ ที่ผมเห็นไหมครับ status ผมเน้นร่างกาย เพราะอะไร เพราะว่าผมต้องการให้ support ตัวเนี้ยของผมเลือดเยอะ อ่ะ support เลือดเยอะดียังไง อันแน่นอนครับ หนึ่งอย่างแรกก็คือถึก ใช่ไหม อย่างที่สองก็คือ ตัวออสการ์ของตัวเขาเองเนี่ย คือรักษา จาก เอช พี ต่ำสุด ก็คือรักษาจาก เอช พี นั่นเอง ก็คือยิ่ง เอช พี เขาเยอะ เขาก็ยิ่งฮิวให้เพื่อนแรงขึ้นนะครับ ตาม skill ของเขาด้วย เวลาเราอัพค่าพรสวรรค์เนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่า skill เขาอะ combo กับอันไหนได้บ้าง combo กับค่า status ไหนได้ combo กับอะไร skill เขามีดียังไง อันนี้คือเราต้องรู้นะครับ ซึ่งยิ่งอัพเลือดเยอะก็ยิ่งดี ถามว่าทำไมผมเอาว่องไวกับชำนาญติดมาอย่างละสอง นี่เลยผมต้องการหลบกับ อ่า ต้านคลิ เพราะว่าบางทีอ่ะ คืออัพสองมันไม่แทบไม่ค่อยมีผลหรอกครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือ มันก็มีติดหลบบ้าง ผมสังเกตหลายครั้งแล้วมันก็มีติดหลบ อ่า อย่างน้อยๆคลิก็คลิก็ไม่โดนทุกดอกอะไรประมาณนี้ ก็คือมันมันก็ยังดีสักกว่า แบบโดนเต็มๆเม็ดเต็มหน่วยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกพี่ใต้ก็ไม่ต้องสืบอยู่แล้ว ถึกสุดๆในทีมผมตอนนี้ไม่มีใครเอาเขาลงอีกแล้วนะครับ แบ่งค่าพรสวรรค์ร่างกายเต็มเปี่ยมนี่แบบนี้สายสุดโต่งอันนี้คือทำได้ ทำแบบนี้ได้เพราะอะไรนะครับ ไม่เหมือนที่ผมพูดตอนแรกหรอ นี่ผมทดแทนด้วยการผมมีอุปกรณ์สีทอง ผมมีกระดูกวิญญาณสีม่วงอ่ะ เนี่ยอันเนี้ย ถึงจะอัพค่าพรสวรรค์แบบที่ผมอัพอะได้โอเคถ้าคุณมีอุปกรณ์ดีๆใส่มีกระดูกวิญญาณดีๆใส่ ผมก็ แนะนำให้คุณอัพแต่พลังก็ได้หรืออัพแก่ร่างกายก็ได้อะอย่างเงี้ยลูกพี่ใต้ผมก็จะมีแต่ร่างกายที่แบบ สุดเก่งเห็นไหมดูเลือดแปดหมื่นพอหันไปดู support เลือดแค่หมื่นหก
瞧一瞧，看一看，走过路过不要错过。
ที่ขนาดผมเน้นเลือดให้เขานะแต่เขาไม่มีกระดูกวิญญาณกับอุปกรณ์ไง มันก็เลยได้แค่หมื่นหก
瞧一瞧，看一看，走过路过。
เห็นเลือดไหมครับ แล้วพอหันไปดูลูกพี่ใต้ดู status โอ้โหอภิมหาพลังป้องกันต่างๆนานา blah blah เยอะไปหมด โอเค เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกันเลยนะครับ นี่ตัวแทงก็จบไปแล้วนะ แบ่งพรสวรรค์ ส่วนคนที่ อ่ะเดี๋ยวผมรีให้ ส่วนคนที่ไม่ได้ มีอุปกรณ์อย่างผมทำยังไงนี่ ผมแนะนำให้เอาพลังออก ลูกพี่ใต้ไม่จำเป็นต้องใช้พลังมาก ถ้าตัวละครเรายังบางอยู่นะ อันนี้พูดถึงตัวละครเรายังบางนะ ลูกพี่ใต้เราตัวแท้งเนี่ยบางมาก โดนนวดแป๊บเดียวเลือดไหลเป็นน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็เน้นไปอัพแบบนี้แทน อัพแบบนี้ครับ แนะนำให้อัพแบบนี้ แต่ว่าของผมตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้ว ก็คือ ไม่ต้องการว่องไวและชำนาญแล้วนะครับ ไม่ต้องการหลบหลีกกับ เอ่อ ต้านคีแล้ว เพราะว่าที่ตัวของเขาเองเนี่ยคือ ผมต้องพูดว่า <laughs> โหดมากๆอยู่แล้วนะ เอ่อ อึดมากๆอยู่แล้วนั่นเอง ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ โอเค ไปดูตัวถัดไปกันเลยนะครับผม
我叫小五，跳舞的舞。
เสี่ยวอู เสี่ยวอูเป็นตัวที่บางมาก หลายๆคนแบบว่า ปวดหัวกับเธอนะ เธอเนี่ยเป็นตัวละครที่ชอบแบบว่าเดินเข้าไปแล้วก็ ไปใจกลางวงดงตีนแล้วก็เดินไปให้เขาตีนะ ผมก็ไม่รู้ก็เสี่ยวอู่เขาเป็นโรคอะไรเหมือนกันนะครับ นี่ค่า status ที่ผมอัพนะฮะ ให้เสี่ยวอู่ก็จะประมาณนี้ เน้นพลังโจมตีให้แกนะครับ เพราะแกเนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงอยู่แล้ว สองนะครับ ให้ เอาว่องไวกับชำนาญมาอย่างละนิดหน่อย เพื่อที่จะได้ critical หลบหลีก อ่า ที่ผมต้องการหลักๆก็คือ critical หลบหลีก ว่องไวนะ อ่า ในชำนาญที่ผมต้องการบ่อยๆก็คือตรงเป้ากับทะลวง นี่คือสาย damage ที่ต้องจำเป็นต้องมี ผมก็เลยอัพแบบนี้เพื่อที่จะให้นางเนี่ย สามารถ เอ่อ ตีศัตรูเข้าด้วย แล้วก็มีความสามารถในการหลบด้วยนะ บางทีนางชอบเดินเข้าไปตายโง่ๆ ก็ สุดจะก้ำกลืน ไม่รู้จะทำยังไงบางที บางทีผมก็ปรับเป็นทับที่ผมจัดไว้แล้วนะ แต่ว่า บอทมันเอ๋อครับ บางทีอ่ะ อืม เราไม่สามารถบังคับตัวละครเองได้ไง ถ้าเราบังคับตัวละครเองได้คือมันก็จะดีไปอีกแบบ โอเค
傲天宗，睥睨天下。
ไปดูถังเฉินกันเลยดีกว่านะครับ ถังเฉิน นี่ค่า status ที่ผมควรอัพ อ่า ทุกคนกำลังงงว่าทำไมผมเน้นพลัง ไม่เน้นเลือดให้ถังเฉินหรอ อะไรประมาณนี้ ผมบอกว่า ถังเฉินน่ะ มันเป็นตัวกึ่งแท้งนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองรีให้ดู เนี่ย จริงๆ status มันควรจะเป็นอย่างนี้เว้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าถังเฉินน่ะมันแบบว่า มันเหมือนไอ้กุยเม่ยอะ status อะ skill หมู่มันควรจะเป็นอย่างนี้เว้ย แต่ใจผมอะ ไม่ต้องการให้ถังเฉิน damage แรงเว้ย ผมต้องการให้ถังเฉินน่ะถึกด้วยอีกตัว แต่เมื่อกี้สงสัยผมไอ้กดไอ้นี่ไป กดกดผิดไป จริงๆนะ ผมต้องการให้ถังเฉินถึก เพราะว่า ตัวถังเฉินเองอ่ะ มันบางเว้ย เออ มันบางนะ อัน ทุกคนเชื่อไหมว่ามันบาง แต่คนคิดว่ามันถึกนะ แต่มันบางนะ ถ้ามันแบบไม่มีของอะไรเลยอ่ะ เนี่ย นี่ผมใส่เลือดให้เขาเยอะอยู่นะ ไม่มีวงแหวนดีๆมาแทนแล้วเนี่ย ก็ พูดยังไง ผมไปเทสให้ดูไหม <laughs> ไม่ต้องหรอกนะ เออ ก็การอัพค่า status ถังเฉินก็
是我自己。
傲天宗，睥睨天下。
พรสวรรค์ก็แบ่งประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลย ผมว่า โอเคอ่ะ ไม่ไม่ถือว่าแย่นะครับ ไม่ถือว่าแย่เกินไป แล้วก็ไม่ได้ดีเกินไปด้วย ถือว่ากำลังพอดิบพอดี แบ่งประมาณนี้ ไม่ต้องเน้น damage เยอะมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวเขายังบางอ่ะ ต่อให้เขามี damage เยอะอ่ะ แป๊บเดียวเขาก็ตายเว้ย เออ คือถ้าเราไม่เน้นเลือดให้เขาอ่ะ คือแป๊บเดียวเขาร่วงแน่นอน นี่ผมพยายามเน้นเลือดให้เขานะ แต่ว่าก็ ด้วยความที่พลังเรามีแค่ ค่า point ตรงเนี้ย ค่าขวดเนี่ย ขวด ขวดวิญญาณยุทธเนี่ยเรามีแค่นี้ไง เราอัพไปถังเฉินต่อไม่ได้ เสียดายนะครับ เสียดาย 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 โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ผมก็มาสอนแล้วนะ <laughs> อย่างอนผมนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวจากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอให้ข้อมูลที่ผมให้มีประโยชน์นะครับ